ใส่ มาเก็บมะม่วงค่ะ ลูก มีแต่ลูกดก ป้านยม อันนี้ ต้องเอาหาไม้มาสอยนะคะ นี่กำลังเก็บมะม่วง มะม่วงหลังสวน หลังบ้าน นี่ นี่ แตร อุ้ย แตร ละเตอนี่ เกิดพวง เกิดพวง เลิงบ่ เลิงมันกล้องบ่ ดกมากเลย ลูกใหญ่ไหม สอยหนึ่งแตรก็จะทุ่มๆ เลย เก็บมะม่วงหลังบ้าน อันนี้ก็เขียวเสวย น้ำดอกไม้ นี่ก็ฝรั่ง มะปราง ต้นมะพร้าว เขียวเสวยบักแบะเตอตัวนะบ่ เพราะว่า แบะแต่อันนี้เตอ คนเก็บ ต้นบ่ ต้นแหละ เอาเชอបងបេះកងោល្អ កន្ត្រៃភ្លុបភ្លុបភ្លុប អូ វែង ខ្ញុំថាវែងទៅបង នេះ នេះ ដាក់ត្រេះលើ មូទូញ៉កបង មកយកទូដូ ទូយកធំធំ នេះ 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 អឺ ว้าย នោះ เปียกនងនោះស្រេចទេ វាស៊ីថងบ่ វាស៊ីលឿងចេះบ่ พันธุ์វាស៊ីចេះบ่ พันธุ์นี่វាไม่ได้เขียว មើលទៅវៃ បងលើងម៉ាត់ លើងម៉ាត់ក៏ចន្ទណា ចន្ទនេះណា យកទៅ យកចន្ទមកបេះងាយជាង កាត់ត្រេះមកនេះ មួយទៅកាត់អានេះវាទន់ពេក នេះបានត្រេះកាត់តែផ្លែធំធំ แต่ว่ามันดกยังก็ឆ្នាំនោះเนาะ นะบอก ก็ឆ្នាំនោះดกแม่นเอง ลืมเก็บ